สวัสดีครับ วันนี้สิมารีวิวครับ อีแต๋นอู่ทวียนต์ของเราครับ อันนี้เป็นโฟวิลเพลาลอยครับ เป็นสีชมพูครับ สมหนา สีชมพูครับนี่ ตัวนี้ มาเบิ่งระบบเครื่องครับ เครื่องตัวนี้ลูกค้า เอามาเองครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมิตซูครับ2008แต่ลูกค้าต้องการครับลูกค้ามีเครื่องเอามาเองก็ได้ครับ ทางร้านเขาจัดให้ก็ได้ครับตัวนี้ ราคาก็สิต่างกันครับ อันนี้เป็นโฟวิลเพลาลอย ราคาสิอยู่240,000ครับ ถ้าเป็นเพลาธรรมดาสิตกอยู่220,000ครับ ยางนี้750ขอบ15เป็นพวงมาลัยเพลาลอยครับ จะเป็นพวงมาลัยอันพาวเวอร์ครับ โอ้ ขอโทษขออภัยครับ ตัวนี้เป็นเพิ่มครับ ไฟเล่าคาง ไฟเล่าคางครับ เหมือนคัสซีครับ คัสซีเป็นเหล็ก อ่างสองชั้นครับ เป็นเตาเหนียม เหนียมเขา อยู่ทั้งเผาครับ เหนียมสองชั้นครับเป็น หนา7ครับ รับน้ำหนักแบบเต็มที่ครับ อร่อย สีสันสีชมพูครับสวยครับสีนี้ รีวิวแล้วก็สิได้นำส่งเบิ่นครับมื้อนี้ ส่งอำนาจเจริญครับคันนี้ ความยาวกระบะนี้3 เมตร 40ครับ ความยาวกระบะ ความสูง เมตร 15ครับสองพับคือเก่าครับตัวนี้ ถอดได้คือเก่าครับนี่ ถอดได้ตัวนี้ก็ถอดได้กันครับ ถอดได้ทั้งสองทาง สองสันเลยครับ ความต่ำความสูงความยาวนี่แล้วแต่ลูกค้าต้องการครับสั่งได้คือกันครับ จั่งใดสั้นจั่งใดยาวครับ เดี๋ยวมันตัดให้ฟังเสียงครับ ตัดอยู่พวงมาลัยครับ เครื่องนิ่มครับ ระบบบอกว่าไฟอยู่นี่ครับอยู่มือเบิดครับ ไฟหลอกไฟเลี้ยว บอกไฟเห็นมาไหนครับ แจ้งครับ อะไรก็ฝากกันไว้ได้ครับใครต้องการรถใช้งานครับ เอาให้เขาสวนครับ แก่เขาแก่มันครับ ซื้อผ่านธ.ก.ส.ก็ได้ครับธ.ก.ส.หรือเงินสดครับ อันนี้เครื่องเฮาก็จัดให้ได้ครับ ลูกค้าเอามาเองหรือสิเฮาจัดหาให้ เครื่องสูบเดียวหรือสี่สูบครับ ราคานี่ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องนำครับ ราคา ใครสนใจสอบถามนะครับ ที่เบอร์ 0990729107 ครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์นี่แหละครับ สนใจสอบถามได้ครับ แล้วก็ฝาก อู่เฮานำได้ครับ อู่ทวียนต์นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ